สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับวันนี้หมอรวยมาตามแนวทางพ่อสมชัยนะครับ งวดก่อนคุณพ่อบอก สิบสองนะครับ เลขออกสิบสามเนาะขึ้นแต้มหนึ่งเสียดายนะครับวันนี้ได้ยินข่าวว่าคุณพ่อฝันดีแล้วนะครับหมอรวยก็มาตามแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านะครับ เดี๋ยวเราลองไปสอบถามคุณพ่อนะครับได้ยินข่าวว่าเพิ่นประสบอุบัติเหตุเด้นะครับ เป็นไดคุณพ่อใครไป
ใครแล้วใช่แล้ว
รถเขามาตำเนี่ยพ่อ
นี่ตำนานเนี่ยมันมาแลนเล่นใส่มาเป็นบ้า
อืมตำหน้าบ้านเลย
เนี่ยตอนเขาคน
นะครับ
มันทำดามสิแลนเล่นขวามาเด้
รถมาตำคืออยู่เขาเนาะสิบสองเนาะ
ธรรมดามันนั่งหวานมันแลนเล่นใส่มันแลนเล่นขวามามันแลนย้อน
แม
มันแลนย้อนสอนมาไหม
่ ตายตายตาย
มันยอมรับผิดโดยเต็มตีน
อืมโอ้ย
รถเก๋งบ้านนั้นขโมย
เนี่ยบอกน้ำสแล้วไปแล้วเนาะ
อืม
คุณพ่อฝันว่าได้เหรอคุณพ่อ
ฝัน คนบางเงี้ยพอเฒ่าพญรุ่นนี่แหละเงี้ยเขาบอกเขียวนี่แหละ
ครับ
เป็นงาน คนหลายหลาย เรียกขึ้นไป
อืม
พี่น้องมาหมดเรากำนันรัดพี่น้องคุ้มป้องกันมาหมด ขึ้นไปแม่น มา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  พ่อแหล่ท่านเขากำนันรัดว่า
อ่า
มามาเอาเสียไปกินน้ำกันมาท่าน ปาดเสียให้ กูก็ยังบ่กินนี่แหละก็ยังกินนี่แหละ ว่าบ้าเมื่อดอกว่าสิเอาจัก เอาจักโลดอกว่าซั่น
บอกเลขกัน
มันมีมันมีมันมีสามก้อนนี่สิ
อืม
ที่เอาใส่ถุงโลหนึ่ง
เอามาโลเดียวเดี๋ยวพ่อ
โลเดียว
อืม
ก็เลยว่าเขาเพราะว่าเพิ่นสิบ่พอกินดอก ก็เลยว่า เอาซ้ำนี่แหละว่าซั่นเสด็จขึ้น ตอนนี้แหละ ก็เลย
อืม
ถามเลขบ้านเขา
เงี้ยกันจะเป็นงานบ่พ่อ
อืมเป็นงาน
คนหลายบ่
โอ้ยหลายแล้ว
หลายเนาะอืม
อืม พี่น้องคา ห้วยสิ้นของจำเพิ่มนะ
โอ้ซีหนึ่งกวางเลยเดี๋ยวว่า
เออแต่ว่ามันถือว่าเป็นแนวดีสิ
ไม่ดีแล้วพ่อถ้าเขามีโชคเรื่องเสีย
เออลาบงัว
เออ พ่อกระเดียมาพร้อม
เอามาพร้อมเลยเนาะ
อืมพ่อ มักตัวใดล่ะครับวันนี้
เอาพร้อม ฮะ
พ่อว่าสิตีจังไดบัดนี้
มันก็ไปตีจังไรก็ตีว่าไปถามเลขบ้านแล้ว
โอ้บัดเลย
ห้าก้อนนั่น ฝันว่าก็ยังเอาลูกเขยแล้วเห็นกำนันเสี้ยน
อืม ครับ
ธรรมธรรมดาเลขเลขเลขบ้านหาที่เห็นมันเลยบ่ถามมันลูกสาวกำนันเสี้ยนว่า เลขบ้านเท่าไหร่สิบห้าท่านคนเลยซื้อสิบห้าข้างล่าง
อืมแต่ว่า
สามสิบบาท
ครับ แต่ว่างวดนี้เนี่ยบ้านเลขที่เพิ่น
ซื้อแบบซื้อ
มีเนี่ย
ซื้ออันเลขรถกูนั่น
สิบหก
อืมสิบหกเนาะ
เลขบ้านใส่
ที่อันที่รถล่มสิให้
เขาตำกูจังสิตายไหม
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาเลขรถให้ยายอยู่
เออ
นั่น
เอาว่ากูกูกูว่าจะเรียกรถเอาสิบหกกับ
เออเออเออเดี๋ยวจะ เออ
กับศูนย์เจ็ด
สิบหกกับศูนย์เจ็ดเลขรถเนาะแม่เราพ่อเนาะ
เออ เออสองตัวเนี่ย
เจ็ด
อื
เห็นปะ
มครับ
แปดศูนย์เจ็ด
เออเออคือยายอยู่
เอากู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 จะ
นี่แม่กูเขาหนาเงี้ยกูเลยนะตามกูให้ไหม
กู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  กูศูนย์แปดนะ
อืม
บวกศูนย์แปด ศูนย์แปดกับบัน
สิบหก
สิบหกซะไป
ขึ้นแต้มบ่พ่อ
เออขึ้นแต้ม
คือขึ้นลดบ่ลงเสีย หรือจังไดหรือมัก ตามมักบ่
มันบ่ออกตัวตรงมันมาออกตัวหลังได้แปด
อ๋อ มัน มันมันมันแปดศูนย์เจ็ดเนาะ
อืม
อืม
ครับมันออกตัวหลัง
ครับครับเดี๋ยวมาเลยตัดข้างบนตัดหน้าตัดหลังให้นะครับสำหรับเนี่ย
เอาเอาจังซี่เอาแปดเอาศูนย์แปด
เจ็ด
กับสิบหก
อืม
สองตัวแค่นี้
เขา
เอารายงานเข้าไป
อ๋อคุณพ่อนี่ รถมาตามหน้าบ้านเนาะพ่อเนาะ
อืม
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็พ่อ
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปดหมู่สาม
หลังนี่เนาะหลังในบ้านเนาะ
หลังในบ้านละเอาหลังเดิมเลย ตัวเก่ง
บ้านเลขที่พ่อกันหนึ่งศูนย์แปดหมู่หนึ่งเนาะพ่อเนาะ
อืม
แต่ว่าอันบ้าน บ้านที่พ่ออุบัติเหตุที่ดีเนี่ยท่านไม่มีท่านมีทะเบียน
อืม
ท่านมีทะเบียนบ้านเนาะบ้านหลังนี้เนาะ
เออเออถือถืออันเดิมรถ
พ่อก็ได้ทะเบียนเดิมเนาะ
เออ
ครับแต่ว่าเลขรถที่ถือตามนี่ก็แปดศูนย์เจ็ดอยู่แล้วไหมพ่อ
แปดศูนย์เจ็ด
อืมนะครับ พ่อก็มันก็มีแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ก็ได้คือเก่าเนาะ
นี่คือกันย้ำอยู่นี่แหละ
อืมนะครับ สรุปว่านะครับ คุณพ่อสมชัยนะครับ ฝันว่าไปบ้าน พี่น้องเนาะ
อืม
บ้านเลขที่สิบหกหมู่หนึ่งนะครับ คุณพ่อว่าให้เน้นสิบหกนะครับ เพราะว่าเล่าว่าไปเอาเนื้อนะครับบ้านเขาเจ้าเป็นงาน เนื้อเต็มนะครับมีแต่เนื้อมีแต่หนังนะครับก็แล้วเอาเนื้อมาพร้อมนะครับบ้านเลขที่สิบหกนะครับ อัน ส่วนบ้านพ่อที่ถือมอไซค์ตำเออรถรถเก๋งตำนะพ่อเนาะ
อืม
หนึ่งศูนย์แปดหมู่หนึ่งนะครับเลขรถเพิ่นที่ถือตำนะครับ คือแปดศูนย์เจ็ดนะครับหมอรถกระตัดให้แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์นะครับเลขรถเพิ่น หาก มีเคราะห์หามีโชคนะพ่อเนาะ คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับเดือนเนี่ย
อายุเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพอดีเลยเดี๋ยวพ่อเกิดพ่อสอเท่าไหร่พ่อ
อืม บ่ได้ บ่ว่ามันเจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่แล้ว
เจ็ดสิบสี่ป่ะ
อืม
เอาพ่อสอเกิดจำได้ป่ะ
พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง
เก้าสิบสองเนาะ อืมนะครับ มันต้องลงเนี่ยเพราะว่าตะเก้าเนี่ย ไอ้คนฝันมันสิมักหาที่เขาออกอายุออกเพราะเพิ่นก็ได้นะครับ
เออแล้วแล้วที่ว่าไป
นะครับเนาะ
แต่ว่ามันถือก็เรียกอันเก้าสอง
โอ้พ่อว่าเข้าสองด้วยกันเนาะ
อือบ่มัก
แสดงว่าพ่ออายุนี่เจ็ดสิบสี่
เออ
พ่อสอเกิดนี่เก้าสอง
เก้าสอง
สองสี่เก้าสองเนาะ
อืม
อืม เลขบ้านที่ได้เนื้อมาน่ะสิบหก
สิบหกตันตัน
เออพ่อเน้นเน้นตัวใด
เน้นสิบหก
เน้นสิบหกเนาะโอ้งวดนี้
ตัวร่องศูนย์แปด
รอบสุดแปดเนาะ
ตัวร่องศูนย์แปด
อืม งวดก้อนกันให้สิบสองเนาะพ่อเนาะโอ้ยเนาะ
บ่ให้สิบสองให้สองหนึ่งเลย
ให้สองหนึ่งเนาะ เสียดายเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
เย็บมันเข้าสิบสามตรงๆเนาะ
อืมเสียเส้นได้เจ็ดพันมาแล้ว
อืม
ว่าจะเน้นสามร้อยตัวนี้
ครับ
ก็เรียกว่ามัน เส้นนี่หนักแค่ว่า
เออ
บัดนี้ยังเรียวหนาวก็บัด
ครับ <laughs> อันนี้จัดหนักก็ฝันดีให้ได้คุณพ่อ
ได้ได้งวดนี้ละไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ยี่เคือ
เออ
เรื่องเศร้าซื้อเลข
เฮ้ยพ่อวินี่มักคักขึ้นในห้องมันเนี่ย
ไว้มักกองวัดก้อน
เอาเน้นในพี่น้องฟังแล้วตัวใดแท้ๆตัวมักคักๆเนี่ย
เน้นศูนย์แปด หกสิบเอ็ดสิบหกหกสิบเอ็ด
สองตัวเท่านี้
ท่านนี้แปดศูนย์ศูนย์แปด
อืมอืม
เน้นเน้นทำนี่แหละ
เน้นสิบหกกับแปดศูนย์ศูนย์แปดเนี่ยเนาะ
นี่แหละตัวเน้น
ให้มักเรื่องรถก็แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี นะพอเนาะ
อืม
นะครับ
เอาสัมภาษณ์เขาเบื้องบาน
อืมอ่านะครับ สรุป ว่างวดนี้คุณพ่อสมชัยนะครับ ฝันว่าไปเอาบุญบ้านพี่บ้านน้องนะครับก็เจ้าลมงัวลมควายนะครับ เต็มครับพิตาเนียตะหนังเพิ่นก็ห่อซีนมาน้ำนะครับ ก้อนหนึ่งนะพ่อเนาะ ก้อนเป็นโลเลยเนาะพ่อเอามาเนาะ
โลภไปแล้วว่าจะเอาหมดยันเขาจะว่าพ่อกิน
อืม บ้านเลขที่นี่ สิบหกนะครับ บ้านพอเราประสบอุบัติเหตุรถส้นเพิ่นนะครับในงวดก่อนเนี่ยว่าหนึ่งศูนย์แปดหมู่หนึ่งนะครับเลขรถที่ถูกตำแปดศูนย์เจ็ดนะครับเอาเลือกกระตัดให้แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์นะครับสำหรับแนวทางพ่อสมชัยอายุพ่อนี่เจ็ดสิบสี่ปีนะครับ แล้วก็พศเกิดสองสี่เก้าสองนะครับสำหรับพ่อสมชัยนะครับในวันนี้พี่น้อง เอฟ ซี ตัวใดมักตัวใดก็ลองเรียกเบิ่งครับเด้อนะครับสำหรับแนวทางของคุณพ่อนะครับ เป็นช่วงให้มันนำคุณพ่ออืม ถ้าเกาเสียคอกับมักมิโชคนะพ่อเนาะ
มันจะมีแหละข้าว
ไอ้ฟันในเนี่ยในหนังมันเนี่ยมันก็เข้าฮักแล้วเนาะ
มันต้องกินซ้ำหมดแล้ว
เออได้กินพร้อมอยู่วะ
เออ
แหม่
พ่อเอาพร้อม
พ่อเอาพร้อมจังหัก อืมเฮ้ยคือเด้อพ่อ
มันคือกันสุดเท่านี้แล้ว
เออนะครับ เดี๋ยวผมเลยพาไปเบิ่งทะเบียนรถเด้อพี่น้องนะครับทะเบียนรถที่ถือเขาตำเนาะพ่อเนาะ
อืม
เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ
ไป
อืมมาส่องเบิ่ง
ต้องทะเบียนรถ
ส่อง ส่อง
แต่ละขั้นนั่นแหละ
คันนี้เดี๋ยวพ่อ
อืมขั้นนี้มาแจง
อืม นะครับ อืม นี่เด้อพี่น้องคันอีพอถือเขาต่ำนะครับ แปดศูนย์เจ็ดเนี่ยแหละครับ ว่ามาจอดเคียงรถหมอรวยเถอะนะ รถรวยก็เจ็ดแปดนะครับอ้าวนะครับ ถือว่า รถเพิ่น หาให้โชคก็เป็นไปได้นะครับคุณพ่อแต่ว่าคุณพ่อฝันดีดีเรื่องวันนี้พี่น้องเลยนะครับ
มันฟังกับฟันถือครับ
อืมฝันถือคักถือเนี่ยนะพ่อเนาะบ่ได้เนาะ อืม ฝันในเนี่ยในนั่งได้กินพร้อมเนี่ยมันก็
งวดออกของสีแห่งฝันคัก
เออเนาะเสียดายนะพ่อเนาะแต่ถ้าพ่อฝันเห็นที่จะไดตัวเนี่ย
ผมก็ฝันแม่นนี่แหละงวดที่สามสิสิถึงอีกนี่แหละ
อืมฝันแม่นมาเรื่อยๆเลย
ห้วย งวดที่สอง
วันที่สอง
อืมนี่งวดนี้เจอเลย
อืมครับคุณพ่อแล้วก็ฝันดีครับยี่ดอกนะครับวันนี้ก็อาจจะมีโชคอยู่นะครับ ฝันสิเพิ่นว่าเพิ่นเน้นนะสิบหกกับแปดศูนย์นะพ่อเนาะ
อืม
ตัวเน้นหนักเนาะ
ที่หกก็ไปสวนแล้ว
เอาให้ ให้ เอฟ ซี โชคมาน้ำคุณพ่อนะครับเด้อนะครับเพิ่นว่า
อืม
เราลำไปด้วยกันก็พอสมชัยนะครับเพิ่นแบ่งปันแนวทาง เอฟ ซี มีโชคก็ต้องคอยว่ากันเนาะคุณพ่อเนาะ เอฟ ซี เพิ่นให้ให้เพิ่นถือน้ำเพิ่นก็มีน้ำใจแบ่งปันอยู่ดอกคุณพ่อเนาะครับเนาะ
อืม
ให้โชคสิมานอยู่ดอกนะครับให้ เอฟ ซี โชคหมานนำคุณพ่อสมชัยในงวดนี้ให้แห้ง
จะให้คงวัดละให้มันถึง
ให้แห้งปังๆนะครับ สวัสดีครับ
คัน